สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาขุดมันนะคะ นี่เราจะเจอมันแล้วค่ะ ใหญ่มาก
แฮ่
ว้าว
ได้แล้วหัก นี่ หักตา หมดแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว หมดแล้ว ไปดูอีกฝั่งนึง โอ้สา
เจอแล้ว
ซับเบิดแล้ว
ว้าว
ซับเบิดแล้ว
เนาะ
เออนี่
โอ้
สองหัว
อุ้ย ขึ้นมาโคกนี่หว่า
ขึ้นมาสองหัว อืมสับกี่กี่
โอ้สับอีกแล้ว
เออหัก
โอ้
หักจ้อย หมดแล้ว เบิดแล้ว นู่นู่ อีกหัวหนึ่ง
เจอแล้วเหรอ ว้าว
หมดแล้วปิดไป
นี่นะคะทุกคนเราเจอหัวมันแล้ว
แค่นั้นแหละ
แค่นี้นะแม่
ก็ดินแข็งขนาดนี้มันจะไปเจาะมือมันยังไงวะ
โอ้ ไปแล้ว เราก็ขุดอยู่นะคะ เราก็ขุดตามทางนี่ทาง
เออ
นี่ไปเรื่อยๆก็ ทางกลับบ้านเรา ขุดตรงถนน
นี่ดูอะ
เข้าไปดูใกล้ๆ
มันดินมันแข็งจนลงไม่ได้
ช่วงนี้ดินก็จะแข็งค่ะ แล้วก็หนาวด้วยลมเย็นมาก อยู่ใกล้กระสระน้ำ เลี้ยงควายขุดมันนะคะทุกคน มีสระน้ำ ควายหลายตัวเลย กระท่อมปลายนา เย็นสบายค่ะ อากาศเย็นสบายมาก
นี่ก็ถ่ายตูกูบอก
<laughs> นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินหาต้นมันอีกเรื่อยๆนะคะ ตามทุ่งนา อันนี้เป็นถนนนะคะ ตรงข้างๆก็จะเป็นคลอง น้ำ ดูนะคะทุกคน ใหญ่มาก ถึงนู่น อากาศก็จะเย็นหน่อย ต้นยูคาใบโผกปลิ้วเลยนะคะ
ทำไมมันถึงแค่ต้นเดียวต้น
นี่เราก็ไม่เห็น หลักเล็บมือแมวนะคะทุกคน หลักเล็บแมว นี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ กำลังสุกนิดหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ มาเจอต้น มันแล้วนะคะ เยอะมาก ขึ้นไปข้างบน เห็นไหมคะ สีส้มๆเนี่ย คือใบมันเริ่มร่วงแล้ว นี่ เถามัน ลงมา นี่แม่กำลังขุดอยู่ฝั่งนี้ ต้นสะเดา แล้วทางนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ สระน้ำ ตอนนี้ยายคอยก็กำลังทำการถางหญ้าอยู่นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการขุดมันนั่นเอง
ចាំមើលដើមច្រើនវានោះនោះ
เรากำลังหารากของต้นมันอยู่นะคะ เถามันเยอะมาก แต่ยังไม่เจอรากเลย อีกอย่างนะคะ ช่วงนี้ดินแข็งมาก ประมาณเดือนธันวานี้ดินมันแข็ง ตอนเราขุดนั้นเดือนอะไรนะแม่ ดินมันจะพอดีอ่ะ
នោះ នោះមានដើមតលោផងទៅទៅមើលនោះ
ใช่สิ ต้นใหญ่เลย
ទៅមើលនោះ
เนี่ยทุกคนนะคะ เราจะพาไปดูต้นมัน ใหญ่ นี่ไงแม่ต้นใหญ่มากเลย จะเข้าไปดูนะคะ ต้นมันใหญ่ กล้องก็จะสายนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เจอแล้ว นี่เถามัน เห็นไหมคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเห็นแล้ว นี่ค่ะ เถามันก็จะมีน้ำนิดนึง น้ำเยอะ นี่อีกต้นหนึ่งใหญ่แม่ นี่ มีมดแดงด้วย มีรังมดแดงข้างบนแม่อะ ของดีเลยแหละเนี่ย ทุกคน
เห็นลำลำแล้ว
อันนี้ก็เถามันนะคะ เถามัน นี่ค่ะทุกคน แม่ก็เห็นรากมันนะ คุณคะ ตอนนี้เราเจอแล้วค่ะ
เห็นไหม
อู้ขาว
ตัดละ ดินแข็งมากนู
อืม
่
อ้าว
โอ
ว้าว
้
อู้
ดินแข็งมากนะ หักอีกแล้ว มันหักดินมันแข็ง ดินเหนียว
เป็นดินเหนียวนะคะ ขุดยากนิดนึง ว้าว ใหญ่ยาวมากเลยค่ะทุกคน เอาดินออกนิดนึงนะคะ มันเป็นดินเหนียวที่มันแข็งแล้วอ่ะ มันขุดยากแข็ง
ขึ้นมือเวียจ้องมือขนาดนั้นแหละแบกเนง
อืม
แตกเป็นสองอ่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้เราเจออีกแล้วค่ะ ขาวมากเลยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
หักหมดแล้ว หักหมดแล้ว แตกหมดแล้ว
ตอนนี้เราก็เจอ รากของมันอีกแล้วนะคะ เราดูว่าหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน
หักอีกแล้ว หัก
หัก หักอีกแล้วค่ะทุกคน
หักอีกแล้ว
หักอีกแล้ว
โอ้
ใหญ่อะแม่ นี่ค่ะทุกคน
ดินมันแข็งมันไม่ใหญ่ดอกมัน
แข็งมาก มันก็เลยออกมาแค่นี้
เออ